สวัสดีครับ เราไปดูประโยชน์ ของแผงไข่นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเก่า ที่ใช้ในครัวเรือนที่มีกันแทบทุกบ้าน สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแผงไข่เก่าที่เป็นแผงไข่กระดาษ เราจะมาทำเชื้อไฟไว้ใช้เองภายในบ้าน โดยใช้แผง ไข่กระดาษ ผมก็ทำการฉีกแผงไข่ ให้เป็นแบบนี้ครับผม ถ้าเราฉีกแผงไข่เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้พวกน้ำมันเก่าที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ราดลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเอง บางคนมีน้ำมันเก่าก็เอาไปทิ้ง นี่ผมก็ใช้ ไว้ อันนี้รู้สึกว่าจะใช้ได้แล้วครับ ถ้ามันซึมเรียบร้อยแล้ว ก็ ทิ้งไว้ มันก็จะได้ประมาณนี้ มันก็ซึมเข้าไป มันก็เขย่าหน่อย ถ้ามีแดดแล้วก็ตากแดดให้มันแห้งเร็วขึ้น ถ้าไม่มีแดดก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลย ถ้าเราจุดไฟอย่างนี้ไฟไม่ค่อยติด แต่ถ้าเรามีน้ำมันเก่า มันก็จะติดไฟง่ายขึ้น ลองเอาทำดูนะครับผม